สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในช่องของสาว Sri สาวอีสาน Channel นะคะ คือมื้อนี้นะคะ สาว Sri อยากสิมารีวิวเกี่ยวกับต้นผงชูรสนะคะ หรือว่าต้นไชยาค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการสิกินต้นผงชูรสเทื่อแรกเนี่ยค่ะ ผักผงชูรสใบผงชูรส พอดีว่าสาว Sri ไปทำงานแล้วมีอ้ายเพิ่นอ่าหมู่ร่วมงานนำกันน่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าเคยกินบ่อ่าเกิดมาก็บ่ทันได้เคยกินจักเทื่อจ้ะแต่ว่าเคยเห็นในอั่นโทรทัศน์เคยเห็นใน ที วี อยู่ค่ะ ว่าอั่นอั่นต้นใบอั่นผงชูรสเนี่ยค่ะ ต้นใบผงชูรสนี่มันมีประโยชน์หลายนะคะก็เลยอยากลองกินเบิ่งเทื่อแรกในชีวิตว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะก็ก็เลยเข้ามาเบิ่งนะคะ เข้ามาเบิ่งว่าอั่นต้นอั่นใบผงชูรสเนี่ยมันดีจั่งใดมันเป็นแบบใดนะคะ แล้วก็มื้อนี้สาว Sri ก็สิมีสาระความรู้นะคะมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะคะได้ฟังกันนะคะว่าต้นผงชูรสเนี่ยอ่ามีประโยชน์จั่งใดนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะสำหรับอันคุณประโยชน์นะคะสาว Sri ก็ได้ไปหามาแล้วนะคะใน Google นะคะคิดหยังบ่ออกหาหยังบ่ออกหาข้อมูลใน Google ได้เลยนะคะ คือสาว Sri ก็ไปหาข้อมูลสำหรับต้นอันผงชูรสนะคะ มีชื่อเรียกว่าเนี่ยต้นหยังเนี่ยค่ะ มีชื่อเรียกว่าต้นผงชูรสหรือว่าต้นอันไชยาหรือบางอันบางบางต้นเขาก็จะเอิ้นว่าชายาจั่งซี้นะคะเป็นต้นชายาจั่งซี้นะคะ คืออ่าบางคนก็สิเอิ้นว่าต้นบักหุ่งนะคะ ต้นมะละกอกินใบว่าซั้นเพิ่นว่าอ่ามันเป็นต้นหรือว่าต้นคะน้าเม็กซิโกว่าซั้นเพิ่นว่า อั่นต้นผงชูรสนี่เป็นภาษาสเปนเขาเอิ้นว่าเป็นอั่นไชยาว่าซั้นชายาว่าซั้นเป็นภาษาสเปนค่ะ มันเป็นไม้พุ่มแล้วก็อันเป็นใบสีเขียวนะคะคล้ายๆต้นบักหุ่งต้นมะละกอนะคะ แต่ว่าเด็ดออกมาแล้วมันสิมียางว่าซั้นเพิ่นว่า เด็ดออกมาแล้วมันสิมียางอ่าต้นมันสิแบบปลูกง่ายโตง่ายเป็นพุ่มนะคะ ประมาณสูงประมาณหกเมตรนะคะ แล้วก็คืออั่นอั่นความนิยมก็คือนำมาปรุงอาหารตัวเนี้ยประเทศเม็กซิโกเขากินหลาย เป็นประประเทศเม็กซิโกอั่นกัวเตมาลาว่าซั้นเพิ่นว่าประเทศเม็กซิโกกัวเตมาลา หรือว่าแถบอั่นในแถบของอั่นอ่าอเมริกากลางว่าซั้นเขาสิบริโภคพวกนี้น่ะหลายนะคะ นี่ตามอันที่ในข้อมูลอันที่อ่านมานะคะ แล้วก็ต้นนั่นต้นนั่นไชยาหรือว่าต้นนั่นไอ้ผงชูรสเนี่ยค่ะ ก็คือมันสิมีอั่นวิตามิน แล้วก็มีแคลเซียม โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็มีเหล็กว่าซั้นว่าซะแล้วก็มีอั่นอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระว่าซั้นเพิ่นว่า สารต่อต้านอนุมูลอิสระก็คือเฮ็ดให้อั่นชะลอวัยบ่เฒ่าบ่แก่ง่ายนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอั่นคุณค่าทางโภชนาการเขาว่าอั่น อั่นมันมีอั่นแคลเซียมสูงถึงอั่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดมิลลิกรัมเพิ่นว่า แล้วก็มากกว่าอั่นผักโขมน่ะแหมผักโขมที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอั่นอั่นคนรวยๆเขาเจ้ามักซื้อไปกินน่ะแหมผักโขมอันแพงๆน่ะแหมค่ะก็คือมันสิมีอั่นอั่นแคลเซียมสูงกว่าผักโขมอีกอ่าประมาณสองเท่าอะค่ะถ้าเป็นคุณค่าทางอาหารนะบางคนเอิ้นว่าเป็นต้นอั่นผงชูรสเพราะว่าอั่นเอาไปตากแห้งแล้วเอาไปป่นแล้วก็ไปปรุงกับอาหารได้ว่าซั้นเพิ่นว่าก็คือกันแต่ว่าพวกเนี้ยมันมันจะดี เพิ่นเพิ่นบอกว่ามันจะดีสำหรับอั่นคนที่เป็นไตว่าซั้นคนเป็นไตเขาสิกินเค็มหลายๆแล้วก็บ่ควรบริโภคอั่นผงชูรสซึ่งอั่นตัวเนี้ยทางแพทย์เพิ่นวิจัยมาว่าซั้นอ่าโรงพยาบาลอั่นสมเด็จพระยุพราชอั่นอุดรธานีหรือว่าอยู่ไสเดี๋ยวนะข้อมูลเพิ่นบอก <laughs> อันนี้ข้อมูลเพิ่นเพิ่นบอกนะคะอ๋ออุดรธานีล่ะค่ะถูกแล้วอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพิ่นได้รางวัลพู้นเดะเพิ่นได้รางวัลปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอ่าระดับอั่นดีเยี่ยมอั่นเขตปีหกศูนย์เพิ่นว่าสองห้าหกศูนย์เพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวสิมาเบิ่งคร่าวๆกันนะคะอ่าก็คือตัวเนี้ยมันคุณประโยชน์มันหลายแรงก็คือสาวSriสิมารีวิวการกินว่ามันเป็นรสชาติแบบใดแต่ว่าเพิ่นว่ามันแซ่บเอาไปผัดน้ำมันหอยเอาไปอ่อมไปแกงไปหยังจั่งซี้เพิ่นว่ามันแซ่บมันสิอ่าแซ่บคือผักบุ้งไฟแดงหรือว่าอิหยังจั่งใดมันสิกรอบกรอบเพิ่นว่าแต่ว่าสาวSriก็บ่ทันได้ลองกินเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะคะตอนนี้ก็คือเอามาก่อนแต่ว่าเพิ่นบ่ให้กินดิบนะคะเพิ่นบ่ให้กินดิบให้กินสุกต้มสุกลวกสุกอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งอั่นอั่นประโยชน์เพิ่นว่าประโยชน์ของอั่นอั่นต้นไชยาหรือว่าต้นอั่นใบผงชูรสหรือว่าอั่นอั่นต้นอิหยังเกาะนี่ล่ะค่ะต้นผงชูรสนี่ล่ะก็คือประโยชน์และสรรพคุณนะคะก็คือช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยย่อยอาหารอ่าช่วยในการมองเห็นบำรุงสายตานะคะแล้วก็โรคหอบหืดนะคะอ่าช่วยลดอ่าช่วยช่วยลดคอเลสเตอรอลอะค่ะค่อยอ่าค่อยช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็อั่นช่วยบรรเทาอั่นริดสีดวงทวารว่าซั้นเพิ่นว่าแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะแก้อ่าอาการไอนะคะแก้อาการไอนะคะแล้วก็ล้างพิษในตับได้นะคะล้างพิษในตับแล้วก็ป้องกันอาการปวดหัวอ่าเพิ่มแคลเซียมในกระดูกนะคะแล้วก็รักษาโรคกระดูกพรุนนะคะอ่าลดการสะสมของอ่าลดการสะสมของการติดเชื้อในปอดว่าซั้นแล้วก็ป้องกันโลหิตจางเพิ่มแร่ธาตุให้กับอ่าเลือดควบคุมน้ำตาลผู้ป่วยเบาหวานก็ควรสิกินนะคะควบคุมน้ำตาลได้ดีนะคะช่วยบรรเทาอาการคออักเสบเพิ่นว่าคอบรรเทาอาการคออักเสบปรับสมดุลระบบเผาผลาญว่าซั้นแล้วก็ลดอาการอักเสบในเส้นเลือดลดอาการอักเสบในเส้นเลือดนะคะแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อในปอดบำรุงสมองทำให้ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้ก็บ่รู้นะคะก็คือ search เบิ่งในอั่น Google นี่ล่ะค่ะคุณประโยชน์ของอั่นต้นผงชูรสต้นไชยานะคะสาวSriก็เป็นเอ่อคนจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าบ่รู้ว่าอั่นแถวบ้านมีบ่ถ้ามีก็อยากให้อั่นอีพ่ออีแม่เพิ่นกินอยู่เดะแต่ว่านี่ก็คือเทื่อแรกค่ะมารีวิวอ้ายเพิ่นเอามาให้นะคะก็คือสาวSriสิเอาอั่นไปลวกนะคะสิเอาไปลวกแล้วก็สิมาทดลองการกินเบิ่งล่ะจั่งใดก็สิมารีวิวให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะคะ ค่ะก็คือที่สาวSriบอกว่าสิเอาไปลวกนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็สิมารีวิวให้เบิ่งค่ะพอดีสาวSriก็ได้ตำตำบักหุ่งนำค่ะตำบักหุ่งนี่นะตำบักหุ่งกินนะคะตำบักหุ่งกับลวกลวกอั่นผักผงชูรสนะคะว่ามันสิเป็นแบบใดนะคะเนี่ยค่ะก็คือลวกมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะนี่เนาะอันนี้ซิมเดี๋ยวสิซิมเปล่าๆเบิ่งนะคะว่ามันเป็นแนวใดรสชาตินะคะรสชาติกินแบบเปล่าๆนะคะก็จะหวานๆหวานกรอบแล้วก็นัวอีหลีจ้ะนัวคือผงชูรสอยู่คล้ายๆอยู่มันหวานหวานอีหลีค่ะเนี่ยก็คือเทื่อแรกในชีวิตนะคะที่เคยกินผักไชยาหรือว่าผักผงชูรสนะคะแล้วก็เดี๋ยวสิลองกินกับตำบักหุ่งเบิ่งนะคะนี่นะคะอืมแบบแซ่บที่เขาบอกว่าเอาไปผัดอั่นเอาไปผัดน้ำมันหอยแม่นบ่ไปผัดน้ำมันหอยก็สิแซ่บอยู่ค่ะแซ่บอีหลีกินกับป่นกินกับน้ำพริกน่าจะแซ่บมากเลยค่ะกินกับป่นกินกับน้ำพริกน่าจะแซ่บเดี๋ยวลองไปเบิ่งเด้อค่ะลองไปกินเบิ่งแซ่บอีหลีเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเพจอ่าช่อง YouTube สาวSriสาวอีสาน Channel นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินตำบักหุ่งกันเด้อค่ะตำบักหุ่งทะเลนะคะตำบักหุ่งปลาหมึกนะคะกับน้องสาวนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมนะคะแค่นี้แหละค่ะ